สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ผู้ว่าเราทำศูนย์สองไปแล้วนะครับ วันนี้จะทำศูนย์สามเนาะก็ศูนย์หนึ่งคือไหนบอกอีกทีหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือห้าบล็อกแรกนะครับ starter แรกอันนี้เป็น starter ชุดที่สองซึ่งจะแตกต่างจาก starter แรกตรงที่ starter เนี้ย มันจะเป็น อ่า deck ละสองสีไม่ใช่หนึ่ง deck หนึ่งสีเหมือนกับ starter ที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็มาศูนย์สองพรุ่งนี้ค่อยไปศูนย์สามเอ้ยวันนี้ศูนย์สามพรุ่งนี้ค่อยศูนย์สี่นะครับ ก็จะเป็น The World Con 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 Confer Conference ใช่ไหม มันเป็นประชุมโลกอะ อ่ะ ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็น Starter Format Standard นะครับ เป็น มหานครกาเฮีย ฮาเกีย ฮาเทีย เออ ต้อนรับเข้าสู่การสัมมนาโลกครั้งที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะฮะ ด้านบนด้านล่างด้านข้างก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ ด้านหลัง deck นี้จะเป็น deck สีแดงเหลือง combination ของชุดนี้ค่อนข้างจะว้าวนะฮะ แล้วก็ กราฟห้าเหลี่ยมก็จะเป็นเน้นโจมตีแล้วก็เล่นง่ายนะครับ ความง่ายกับโจมตีค่อนข้างเด่น ป้องกันรองลงมาแล้วก็การกินทรัพยากรค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าต่ำมากนะ แล้วก็ความเสถียรก็ค่อนข้างจะไม่เสถียรเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ มี คิว อาร์ Code เอาไปสแกนเข้ากลุ่ม Facebook Facebook YouTube Instagram แล้วก็ Discord ได้นะครับ ในหนึ่ง deck เนี่ยจะมีในหนึ่งชุดจะให้ฮีโร่สองใบนะครับ ultima ของฮีโร่นั้นสองใบ แล้วก็การ์ดอีกห้าสิบใบเป็นหนึ่ง deck พอดีนั่นเองนะครับ โอเคมา งานประชุมโลกครั้งนี้จะเป็นยังไงนะ สีแดงคือถ้าสีแดงมาต้องบอกกันเลยว่าสีแดงมาความเล่นง่ายค่อนข้างเยอะแหละเพราะว่า แล้วก็การโจมตีก็จะมาเพราะว่าแดงจะเป็นสีที่เล่นง่าย เพราะว่าลงมาตีลงมาตีนั่นเองเอา unit ลงมาตีอะไรพวกนี้เหมาะกับมือใหม่ พอสมควรกับมากกว่าสีอื่นๆ ในความคิดคุณพ่อนะ อ่ะ ในนี้จะให้ข้างหลังจะมี อ่าตารางเนาะว่า keyword สำคัญของ Eidolon มีอะไรบ้างนะที่น่ารู้ก็คือใบนี้นั่นเองนะครับ ในนี้จะให้ complete เลยฉะนั้นหนึ่งกล่องเนี่ยจะให้ฮีโร่หนึ่ง ultima หนึ่งแล้วก็อ่ะฮีโร่สอง ultima สองแล้วก็การ์ดประจำสีของตัวเองก็คือฮีโร่สีแดงก็เคยการ์ดสีแดงได้นั่นเองนะครับ อ่ะฮีโร่ใบแรกเนาะเป็น ไทร่า ฮีโร่ skill จ่ายหนึ่งอีเตอร์นะครับ เราจะสูญเสีย หนึ่งเลือด เลือกหนึ่งเลนที่ไม่มี unit ของเราและศัตรู โจมตีด้วยสาม attack ใส่เลนนั้นก็คือตีเข้าเลือดเลย เวลาเจอเปิดมาเจอไทล่าก็พยายามลงให้เต็มไว้ไม่งั้น เผลอเปิดเปิดสักหนึ่งเลนปุ๊บโดนทะลุเข้าเลือดเลยนั่นเองแถมตีสามด้วยนะฮะ อ่ะ Ultima นะครับ Overclock เมื่อการ์ดนี้อยู่ใต้ฮีโร่เปลี่ยน skill เปลี่ยนฮีโร่ skill เป็น ไล่หนึ่งโจมตีด้วยสี่ Attack ที่มีฮีโร่ Attack Success เราจะสูญเสียหนึ่งเลือดนั่นเองก็ อ่าเมื่อตีฮิตจะ เสียหนึ่งเลือดเมื่อตีเข้าฮีโร่ฮิตนะจะเสียหนึ่งเลือดนะเรานะแต่ว่าตีสี่นะฮะ แล้วก็ accept นะได้มานะครับเราจะมี เรามีเลือดไม่เกินสิบห้าและมี เอช พี น้อยกว่าคู่แข่ง Unleash ฟื้นฟูสี่เลือดและนำการนี้ไปไว้ใต้ไทล่าของเราก็คือปกติเวลาใช้อัติมามันจะคว่ำเป็นการใช้อัติมาแต่ว่าคราวนี้จะกลายเป็นว่าใส่ไปในใต้ฮีโร่แทนนั่นเองก็ลูกเล่นใหม่ นั่นเองเนาะ ที่บอกนะเน้นเน้นหวดเน้นตีนะเพราะฉะนั้น การ์ด Attack กับ Defense ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Mad Shutter Mad Shutter ตีเจ็ดไล่สามนะตีเจ็ดกันห้านะฮะเมื่อตีสำเร็จ เมื่อตีฮิตเนาะ โจมตีด้วยห้า Attack ใส่เลนเดียวกัน ก็ตีฮิตข้างหน้าแล้วต่อไปต่อเนื่องข้างหลังอีกเนาะแรงจริงอันนี้คราวนี้แรงจริงของจริง Grand Slam ค่าไล่สอง Attack Defense เหมือนกันตีสี่กันสองโจมตีหรือป้องกันเมื่อเมื่อเล่น action นี้ในเลนที่ไม่มี unit อยู่ action นี้จะบวกพลังโจมตีและป้องกันอีกสามโอ้ โอเค อย่างที่บอกนะเน้นแรงเน้นหวดนะ อืม Arsenal Replace Repression ลาลายหนึ่งเป็น strategy เนาะ เมื่อการนี้อยู่ใต้ฮีโร่ฮีโร่ skill ของฮีโร่นั้นจะได้รับ Attack เพิ่มขึ้นหนึ่ง oh my god นำการนี้ไปไว้ใต้ฮีโร่สีแดงของเรา ที่มีการ์ดนี้ ถ้าทำไม่ได้ อ่า Attack อ๋อไอ อ่าเพิ่มอาเทนาให้หนึ่งฮีโร่ของเราแทน อืม โอเค ก็ใส่ได้แค่ใบเดียวเนาะ ไม่งั้นมันจะหวดเกินไป อันนี้เป็นฮีโร่อ่ะเป็น unit เนาะ ค่าไล่สองนะครับ เลือดสองตีสอง once ได้ครั้งเดียวนะ เมื่อฮีโร่สีแดงเรา โจมตีใส่ฮีโร่ success อ่าจากฮีโร่ skill ลุก unit นี้ อ๋อ อันนี้ก็คือลุกฮีโร่สินะ ถ้าถ้ามันในนี่ ถ้าทำไม่ได้ลุกฮีโร่ของเราลุกฮีโร่สีแดงของเราหนึ่งใบที่มีการ์ดใบนี้อยู่แทนก็คือใส่ได้หนึ่งใบ ถ้าถ้าใส่อีกใส่ไม่ได้แล้ว เป็นลุกฮีโร่ที่มาตีอีกรอบหนึ่งแทน <laughs> อันนี้ก็ลุกเหมือนกันเนาะ ลุกแต่ว่าลุกตัวมันนะ โอ้โหสีแดงใหม่ดุดันจริง คือปกติจะลงมาหวดลงมาหวดอันนี้ลงมาหวดนี้ไม่พอ ลงมาลุกได้ด้วย อืม อันนี้ค่าร่ายสองนะครับ มีเคาน์เตอร์ ถ้าเรามี unit ประเภท Human ใบอื่นในสนาม Attack บวกหนึ่งเคาน์เตอร์ เมื่อนี้ถูกโจมตีสามารถ สามารถสามารถ rest unit นี้ เมื่อจบการโจมตีนี้ unit นี้จะโจมตีกลับใส่ ผู้ที่โจมตีทันทีโดยไม่ผ่าน turn โดยไม่ผ่านเลนเนาะ ก็ตีส่วนได้แต่ไม่ผ่านเลนก็คือเลนเดียวกันนั่นเองนะฮะ ตีสองกันสองเหมือนกันเอามายืนหน้าได้ง่ายๆเลยหนึ่งตัว แล้วก็ฮีโร่ใบสุดท้ายนะครับ unit ใบสุดท้ายก็จะเป็นค่าร่ายสอง enter เราสามารถเลือกย้ายตำแหน่งการ์ดศัตรูหนึ่งใบได้ โอ้ อันนี้ลงมาปุ๊บย้ายย้ายคือเต็มเลนใช่ไหมอ่ะย้ายไปอยู่ตรงนี้ ข้างนี้ว่างเอาฮีโร่ตี action ต่อได้ แต่ค่าร่ายสอง action ก็คงจะ action สองมันมันอะไรนะ อ๋อบวกอีกสามโอเค action หนึ่งก็ยังได้อยู่นะ เอามาใต้ฮีโร่แล้วตีอีกรอบหนึ่ง โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร อันนี้เป็นฮีโร่ของสีเหลืองนะครับ เป็น อีเวลีนเหรอ อีเวลีน hero skill อ่า ether ศูนย์นำหนึ่งใบ จากทรัพยากรของเราขึ้นมือและฟื้นฟูหนึ่งอีเตอร์ โอ้ ฟื้นฟูอีเตอร์ได้ง่ายๆเลย อันนี้เป็นอัลติมาเนาะ Paul in Rook Hand Accept ได้มาเมื่อเริ่ม start phase ของเราเรามี เอช พี ไม่เกิน สิบห้า และไม่มีอ่าอีเตอร์เหลือเลย Unleash ทำลายทรัพยากรทั้งหมดของเรานำการ์ด top deck สองใบ ไปชาร์จเป็นทรัพยากร ฟื้นฟูสองอีเตอร์และจั่วสองโอ้ ก็คือใช้ใน turn คู่แข่งก็ได้ให้มันหมด แล้วเข้า turn เราอีเตอร์หมด แล้วก็ไอ้นี่ได้เนาะ อืม แล้วก็ไล่ตีมาได้เลือดเลือดเลือดน้อยด้วย อืม เอช พี ไม่เกิน สิบห้า อันนี้เป็น Attack Defense อันนี้เป็นแค่ Defense อย่างเดียวใน Action Defense ค่าไล่สองกันสองนะครับ การ์ดเลือกหนึ่งเลนใน turn นี้การโจมตีและการเสียหายที่ unit cost ไม่เกินสองเราในเลนนั้นจะ ได้รับส่งไป อ๋อ ก็คือ อ่าการ์ดและความเสียหายมันจะกลายเป็นเด้งไปข้างหลังแทนจากแถวหน้า อืม อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น Action Defense ค่าร่ายสอง I have my own way สี่กันห้า once ครั้งเดียวครั้งหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน drop และมีอีเตอร์เหลืออยู่ remove การ์ดใน remove การ์ดใบนี้และ การ์ดสองใบจาก drop โจมตีด้วยสอง Attack โอ้ ก็คือมันมันมันไล่ในหลุม มันไล่ใน drop เลยเนาะ อันนี้เป็นอ่า strategy ค่าร่ายหนึ่งนะครับ hacking the system เราสุ่มแสดงการ์ดบนมือศัตรูสองใบ ใช้ความสามารถตามสีของการ์ดที่ถูกแสดง สีเดียวกันจั่วหนึ่ง ถ้าสีคนละสีกันนำ top deck ไปชาร์จ อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าอันนี้ก็ยังเป็น action อยู่เป็น defense เนาะ ค่าร่ายหนึ่ง two factor protection กันสอง quick นะฮะ เล่นเร็วได้ เมื่อศัตรูโจมเมื่อเมื่อเมื่อศัตรูโจมตีในเลนที่เรามี unit อยู่ หรือสร้างความเสียหายแล้วเรามีการ์ดนี้อยู่ใน drop รีมูฟการ์ดใบนี้ และการ์ดสองใบจาก drop ป้องกันได้สอง defense เอามากันอย่างไม่พอสามารถกันจาก drop ได้อีกรอบหนึ่งโอ้โหเป็นลูกเล่นใหม่ของการ์ดเนาะของ deck นี้ แล้วก็อันนี้เป็น unit น่าจะ unit หนึ่งเดียวมีอีกตัวหนึ่ง Academy Novice Cherry Cherry Once one per turn นะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราถ้ามีอีเตอร์เหลืออยู่นำการ์ดหนึ่งใบชาร์จเป็นทรัพยากร อ่าไล่สองจ่ายสองอ่าไล่สองไอเลือดสองตีสองแล้วก็ unit ใบสุดท้ายเป็น Academy Novice เหมือนกันพรม Once นะฮะ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา ถ้าการ์ดนี้ใน drop และมีอีเตอร์เหลืออยู่ทิ้งมือหนึ่งใบนำการ์ดนี้ลงสนาม ตีหนึ่งเลือดหนึ่งก็เป็นการ์ดชุบมาได้เรื่อยๆทุก turn แล้วก็การ์ดฟรีที่ใส่ในทุก deck นะครับ ไม่มีสีเนาะเป็นค่าไล่สองลงสนามจั่วทั้งคู่และเราเราเราและคู่แข่งอ่าตีสองเลือดสองนั่นเองก็จะเป็น deck ที่เน้นตีแล้วก็สามารถชุบชุบเล่นการ์ด action จาก drop ได้ ก็คู่กันแล้วถือว่าไม่ได้แย่นะ เพราะว่ามันโจมตีแล้วก็เก็บมาโจมตีจาก drop ได้อีกรอบหนึ่งอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยร่างความเสียหายทั้งเลนอะไรพวกนี้อีก แล้วก็มาเล่นคู่กับสีแดงที่มีการย้าย ตัวนี้ค่อนข้างจะเห็นผลมากๆนะ เพราะว่ามันย้ายทำให้เราสามารถตีเข้าเลือดหรือเข้าฮีโร่เขาได้ง่าย ๆ เลยนั่นเอง ก็การ์ดออกแล้วตามร้านการ์ดทั่วประเทศนะครับ ไปลองติดต่อได้หรือถ้าไม่มีร้านการ์ดใกล้บ้านลองสอบถามดูที่ Facebook นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ สวัสดีครับ